สวัสดีครับ FC เพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมีเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับ รุ่นเหยียบน้ำทะเลจืดมาให้ชมนะครับ อันนี้ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะครับ หน้าก็จะเป็นหลวงปู่แกก็จะนั่งขัดสมาธิอยู่นะครับ นั่งเหมือนนั่งสมาธินะครับ เนี่ย นั่งสมาธิ ก็จะมียันนะครับ ยันสี่ข้าง นั่งครับ ขาข้างขวาก็จะมาทับหัวเข่าข้างซ้ายนะครับ ส่วนเท้าด้านซ้ายก็จะมาทับหัวเข่าด้านขวาก็จะเป็นรูปอย่างนี้นะครับ มือหลวงปู่ท่านก็จะอยู่ติดกันอย่างนี้นะครับ สมาธินะครับ ดูกันชัดๆนะครับ นะครับ ด้านหน้าเหรียญนี้ก็จะสวยงามนะครับ เหรียญจะมีความสวยงามแต่ว่าจะดูว่าจะรู้สึกว่าจะดูแล้วจะเห็นความเก่าของเหรียญ เหรียญมองดูจะรู้เลยว่าเหรียญเก่านะครับ เพราะว่าจะมีพวกคราบอะไรต่างๆเนี่ย ก็ผมก็จะไม่ได้ทำความสะอาด จะไม่ได้ทำความสะอาดเหรียญอะไรนะครับ ก็มันก็จะเดิมๆอยู่ก็จะมีความ มีความสกปรกอะไรเนี่ยติดอยู่ตามเหรียญนะครับ เป็นคราบๆเป็นอะไรอยู่ ผมก็จะไม่ได้ล้างไม่ได้อะไรนะครับ ไม่ได้ทำความสะอาดนะครับ นี่ด้านหน้านะครับสวยงามอยู่นะครับ ด้านหน้าสวยงามอยู่นะครับ ครับด้านหน้านะครับ ความสวยงามเดี๋ยวมาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ ด้านหลัง ดูด้านหลังนะครับ ดูด้านหลังกันนะครับ เนี่ยครับด้านหลัง เนี่ยครับ ก็จะเป็นพวก คาบตาม ขอบตามอะไรนี่ผมก็ ไม่ได้ ทำความสะอาดนะครับก็จะเห็นร่องรอยอยู่ว่า ถึงความเก่า ของพระนะครับ ไม่ได้ขัดไม่ได้ล้างไม่ได้อะไร ก็จะ เก่าๆอยู่นะครับตามขอบ ตามห่วงเนี่ยครับห่วงผมก็ไม่ได้ล้างไม่ได้ทำความสะอาดอะไรเลย ก็ยังเป็นคราบอยู่นะครับดูกันชัดๆก็ได้นะครับ ยังเป็นคราบอยู่เลยเนี่ยคราบติดห่วงนะครับเนี่ยตรงเนี้ยคราบติดห่วงก็ยังติดอยู่เลย ขอบนี้ก็เป็นคราบ นะครับคราบดำๆคราบดำๆอยู่นะครับเนี่ยครับคราบดำๆนะครับรายละเอียดด้านหลังนะครับ รายละเอียดด้านหลัง ก็จะมี เป็นตัวหนังสือเป็นรูปยันนะครับเนี่ยนะครับเป็นรูปยันเป็นรูปยันเป็นรูปยัน นะครับเนี่ย แล้วก็จะเขียนว่า หลวงพ่อทวดนะครับ เนี่ยนะครับ เขียนว่าหลวงพ่อทวด วัดช้างให้ แล้วก็จะเขียนว่า เหยียบน้ำ ทะเลจืดนะครับ เขียนว่า หลวงพ่อทวด วัดช้างให้ เหยียบน้ำทะเลจืดนะครับ นี่นะครับ ดูชัดๆนะครับ นี่ครับชัดๆชัดๆเลยนะครับชัดๆคราบความ ยังมี คราบนี้ ขอบอกก่อนนะครับคราบนี้ไม่ได้ทำความสะอาดเลยยังติดอยู่กับองค์พระอยู่เลยนะครับ คราบนี่นะครับ ติดรอบองค์พระอยู่นะครับ
BTS ไฟไหม้
เนี่ยครับ ยังติดอยู่นะครับ ครับอันนี้ด้านหลังนะครับ ก็เดี๋ยวให้ดูด้านหน้าเหมือนเดิมนะครับด้านหน้าชัดๆอีกรอบนะครับด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะครับด้านหน้า อีกรอบหนึ่งนะครับ นี่นะครับด้านหน้าให้ดูอีกรอบหนึ่ง ด้านหน้าก็มีความสวยงามนะครับด้านหน้า นะครับ เนี่ยผมทำคลิปนี้มาก็เพื่อนๆถ้า ชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะได้ทำคลิปหน้าต่อไปนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ เดี๋ยวเจอกัน คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม